ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ที่สวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ ก็วันนี้เช้าวันที่ 21 นะครับ พฤษภาคม 2563 ก็พาทุกคนมาชมสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีไอเดียเล็กๆน้อยๆมานำเสนอทุกคนนะครับ สำหรับผู้ที่ขุดสระหรือลอกคลองใหม่ๆนะครับ ต้องการจะหาพืชมาปลูกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ โดยหลักๆแล้วเราก็จะมีพวกหญ้าแฝกและก็ตะไคร้นะครับที่ปลูก แต่นี้ผมมานำเสนอพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจในการปลูกคือลักษณะของเขาคือมีการแตกเลื้อยเร็วนะครับ มีรากฝอยที่เยอะสามารถยึดเกาะหน้าดินได้ดี คือเบื้องต้นเราก็จะปลูกไว้เพื่อให้มันแพร่ขยายป้องกันหน้าดินพังทลายนะครับ แล้วเรามาดูกันเลยว่าพืชตัวนี้จะเป็นพืชชนิดไหนนะครับ นี่ไงครับพืชที่ผมพูดถึงนะครับ นี่คือต้นกระดุมทองนะครับ ใช้พืชตัวนี้ปลูกป้องกันการพังทลายของหน้าดินเบื้องต้นเลยนะครับ เบื้องต้นขุดสระใหม่ๆ พืชตัวนี้เขาจะขยายพันธุ์เลื้อยรากฝอยเขาเยอะนะครับ เลื้อยเป็นตัวป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้เร็วนะครับ ในระหว่างที่เรารอการเดินรากของหญ้าแฝกและก็ตะไคร้นะครับ เราสามารถปลูกพืชชนิดนี้เอาไว้เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้นะครับ เป็นกระดุมทองนะครับ นี่ครับ รากฝอยเขาก็จะลึกประมาณ 30-50 เซนนะครับ รากฝอยเขา เป็นการยึดเกาะการพังทลายของหน้าดินได้ดี ในระหว่างที่รอการเดินรากของหญ้าแฝกแล้วก็ตะไคร้เราต้องปลูกควบคู่กันไปนะครับ ตัวนี้มันจะได้ผลเร็วประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยรากคือการเลื้อยการคานเขาก็จะเลื้อยแล้วครับนี่ครับ ดูลักษณะเขาจะแตกรากฝอยแตกนี่ไปเรื่อยนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้จักพืชตัวนี้ดีนะครับ เป็นต้นกระดุมทองนะครับ ในระหว่างที่ รอเราก็ถ้าหน้าแล้งแล้วก็ รดน้ำพอหมาดๆนะครับพอให้รากเขาเดินได้ ถ้ารากเขาเดินแล้วก็ เขาเลื้อย มันก็จะไปยึดเกาะ หน้าดินของเราได้นะครับนี่ครับ ลดการพังทลายของหน้าดินได้ในระดับหนึ่งนะครับ ดีกว่าจะปลูกหญ้าแฝกกับตะไคร้อย่างเดียวนะครับ ปลูกแล้วเรารอในช่วงนั้นถ้าฝนมาแรงมันก็ หน้าดินก็จะพังทลายนะครับช่วงรอการเดินรากของ หญ้าแฝกแล้วก็ ตะไคร้เราก็ปลูกตัวนี้ควบคู่ไปนะครับเนี่ย เป็นการยึดเกาะได้อย่างดีเลยครับเนี่ย ยึดเกาะการพังทลายของหน้าดินได้อย่างดีเลยครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ขอแนะนำพืชตัวนี้เลยครับ นี่ครับนี่เขาจะปลูกแนวขอบสระ ขอบบ่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง นำไปปลูก ที่สระที่ คลองของตัวเองดูนะครับลดการพังทลายของหน้าดินก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่พังเลยนะครับก็มีพังแต่ตัวนี้รากเขาเดินเร็วนะครับมันช่วย ให้เราป้องกันได้เร็วขึ้นดีกว่าจะรอแค่หญ้าแฝกกับตะไคร้นะครับ ในระหว่างนั้นเราก็ปลูกตัวนี้คือปลูกพร้อมกันไปหมดเลยแต่ ตัวนี้ต้นกระดุมทองเขาจะรากเขาจะเดินเร็วกว่านะครับ นี่ครับมาดูอีกมุมที่ปลูกไว้ ก็จะเลื้อยเร็วหน่อย <coughs> นี่ถือว่า เลื้อยเร็วอยู่นะครับหน้าแล้งเขาก็ไม่ตายนะครับ ถ้าปลูกหน้าแล้งเกิดได้พอหน้าฝนมามันก็มี ตัวที่ คุมหน้าดินไว้นะครับ นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่ง ที่เราปลูกไว้อีกมุมหนึ่งขอบสระนะครับ เหมาะกับพื้นที่ที่ลอกใหม่ๆคือปลูกไว้เป็น พืชคลุมดินก็ดีนะครับ คือเราเอาฟางมาห่มแล้วเอา ต้นกระดุมทองนี้มาปลูกแล้วเขาก็จะเป็นพืชคลุมดินได้อีกตัวหนึ่ง เป็นพืชชั้นดีเลยนะครับไว้คลุมดิน เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ก็ปลูกไว้ลดการพังทลายของหน้าดินนะครับ ดูครับมุมไกลๆฝั่งนั้น เขาก็จะ เลื้อย แล้วก็จะมีรากฝอยออกตามข้อตามข้อนะครับ เป็นพืชตัวหนึ่งที่ อยากแนะนำนะครับ ผลกระทบก็ยังไม่เห็นมีนะครับ ตอนนี้ก็ปลูก ถ้าจะปลูกอะไรก็ขุดแทรกไปเลยนะครับ ถ้ารกๆก็ใช้ การตัดเอานะครับ ก็วันนี้ ขอนำเสนอไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองไปปรับใช้ในสวนในสระ ในบ่อในคลองของตัวเองดูนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ลด การพังทลายของหน้าดินได้ดีนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ระหว่างรอหญ้าแฝก กับตะไคร้ เดินรากนะครับ ตัวนี้รากเขาจะเดินได้เร็วกว่า ยังไงก็ ลองเอาไปใช้ดูครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ เราจะนำเสนอสิ่งดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์นะครับ และก็ไอเดียต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ